สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาล้างเห็ดครับ เตรียมแกงเห็ดมื้อแลงครับ อันนี้บ่ได้ไปเก็บเองเด้อพี่น้อง ป้าเพิ่นไปเก็บมาให้นะครับ เพิ่นเอามาให้แกง อันนี้เป็นเห็ดที่ผมมักนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าทางอื่นเอิ้นว่าหยังนะครับ แต่ผมเอิ้นอันเห็ดหางงัว เพราะว่ามันตอดลิ้นดีกับมันมันดีนะครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตปาดขาล้างซะก่อนครับ เดี๋ยวแกงสู่เบิ่ง วิธีล้างก็ง่ายๆ แหละครับ ผมสิใช้วิธีขูดอันดินออกก่อนครับ ขูดดินออกจากขาเห็ดก่อน กันไปล้างครับ ใส่แล้วครับพี่น้อง แล้วก็ค่อยล้างทีละดอกนี่นะครับ หาลางคนเพิ่นก็ใส่เกลือนำนี่ครับ ว่าล้างออกง่ายซั่น แต่ว่าผมว่าจั่งซี้ก็ออกง่ายคือกันครับ แช่ไว้จักหน่อยหนึ่งก็ล้างออก อันนี้เห็ดเผิ้งขมครับพี่น้อง
หลังจากที่ล้างเห็ดเรียบร้อยครับพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการแกงครับ แต่ละคนสูตรการแกงเห็ดบ่คือกันครับ ของผมสิเป็นแบบนี้ครับ ใส่น้ำนะครับ ตั้งไฟให้เดือดครับ กับกระทะไฟฟ้าน้อยของนี่ครับ เชฟกระทะไฟฟ้า จากนั้นครับ ผมจะใส่พริกลงไปครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ว่าคนมักเผ็ดบ่มักเผ็ดนะครับ ผมค่อนข้างเอาเผ็ดแหน่จักหน่อย ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากใส่พริกแล้วนะครับ จะใส่นี่ครับ ผมจะใส่เป็นยอดผักติ้วครับพี่น้อง เพราะว่าบ่มีใบม่วง ยอดผักติ้วนะครับ อันนี้คือล้างแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง พอล้างแล้วแล้วเราก็เดี๋ยวตัดหัวมันออกหน่อยจักหน่อย ก็ใส่ลงไปเลยครับ เผ็ดๆ ส้มๆ ครับ ถ้าคิดว่าส้มบ่พอก็ เฮาก็สามารถใส่บักขามเปียกลงนำก็ได้นะครับ ที่เหตุผลที่ผมใส่ผักติ้วก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยากให้น้ำส้มๆ เขาออกมาหลายที่สุดนะครับ นี่ จากนั้นก็เห็ดครับ เห็ดที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ในช่วงน้ำเดือดๆ นี่แหละ ผมมักแกงเห็ดที่ผักติ้วเปื่อยๆ ไหมครับพี่น้อง เห็ดผักติ้วเปื่อยๆ แบบเอเล่ใส่กันเลยกับเห็ดเลยจังซี่นะครับ ผมว่ามันแซ่บดี นี่ครับ จากนั้นก็ต้มไปจนกว่าเห็ดจะสุกครับ สังเกตเบิ่งนะครับ จนกว่าเห็ดจะเริ่มสุก น้ำจะเริ่มเดือดนะครับ เห็ดก็จะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็จะเป็นเละๆ นะครับ เห็ดนี่ก่อนเฮาจะแกงก็ต้องเบิ่งนะครับ ว่ามีเห็ดที่เฮาบ่ฮู้จักบ่นะครับ ถ้ามีเห็ดที่เฮาบ่ฮู้จักก็คือคัดออกนะครับ อย่าเสี่ยงนะครับ แต่ของผมนี่ก็คือป้าลาวคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือปลอดภัยมั่นใจได้นะครับ หลังจากนั้นก็รอจนกว่าเห็ดจะสุกนะครับ ปิดฝาไว้ก็ได้ครับพี่น้อง เวลาผ่านไปประมาณโดนเติบแล้วครับพี่น้อง เอาให้มั่นใจเลยครับว่าเห็ดเฮาสุกนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวๆ กลับกล้องไว้ก่อน นี่นะครับผม ก็สุกแล้วครับ เพราะว่าต้มโดนแล้วนะครับ โอ้ย ติดก้นกระทะพร้อมพี่น้อง หลังจากนั้นครับ เข้าสู่ขั้นตอนของการปรุงครับ การปรุงบ่ยากครับ ง่ายๆ ครับผม น้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไปเลย ตามมักเลยครับ มักเค็ม มักนัว มักจางส่ำใดใส่ลงไปเลยครับ ของผมนี่ เวลาผมใส่ลงไปแล้ว ผมจะชิมเบิ่งก่อนนะครับ ว่าเป็นจั่งใดแล้วนะครับ ถ้ามันเค็มแล้วก็บ่ต้องใส่น้ำปลาครับ นัวแล้วก็บ่ต้องใส่ผงชูรสครับ แต่ถ้าบ่ทันนัวก็ใส่ลงไปอีก โอเคเลยครับ ผมเป็นคนมักกินแบบรสชาติประมาณนี้ บ่ต้องใส่น้ำปลาอีกครับ บ่ต้องใส่ผงชูรสครับ เพราะว่าเห็ดมันมีความหวานอยู่แล้วครับ สิ่งสุดท้ายที่ต้องใส่ครับ ใบแมงลักหรือผักอีตู่ครับ ใส่ลงไปเลย แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ปิดไฟ นี่ครับพี่น้อง นี่คือแกงเห็ดครับ แกงเห็ดโขกครับพี่น้องครับ มาเด้อ มาแซ่บนำกันบัดนี้